สวัสดีค่ะ หนู Resident 1 praewpailin ไข่มุก Resident 1 ประจำโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัด Raikhing วันนี้จะมาพูด 5 minute video เรื่อง 5 ข้อที่เข้าใจกันผิดๆเกี่ยวกับโรคต้อหินนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ 1. โรคต้อหินคือมีหินในตาจริงหรือไม่คะ ผิดนะคะ เนื่องจากว่าโรคต้อหินเกิดจากความเสื่อมของขั้วประสาทตาค่ะ มักจะเกิดจากภาวะความดันลูกตาที่สูง กดขั้วประสาทตาลงเรื่อยๆ จนทำให้ลานสายตาแคบและบอดในที่สุดค่ะ ทั้งนี้เมื่อความดันลูกตาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้ลูกตามีความแข็งเพิ่มขึ้น เหมือนกับก้อนหิน ทางการแพทย์จึงเรียกว่าต้อหินนั่นเองค่ะ ข้อ 2 โรคต้อหินต้องปวดตาเท่านั้นจริงหรือไม่คะ ข้อนี้ก็ผิดอีกแล้วค่ะ เนื่องจากโรคต้อหินส่วนใหญ่มักไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ โรคต้อหินที่มีอาการปวดตาจะเจอเฉพาะในภาวะต้อหินมุมปิดเฉียบพลันที่มีอาการตาแดง ปวดตา ตามัวอย่างรวดเร็ว ถ้ามีอาการเหล่านี้ถึงเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ต้องรีบมาหาหมอเลยนะคะ แล้วรู้หรือไม่คะว่ามีคนไทยกว่า 2 ล้านคนที่เป็นโรคต้อหิน เมื่อคิดถึงคนทั้งโลกจะมีประชากรกว่า 76 ล้านคนที่เป็นโรคต้อหิน เป็นโรคที่เจอกันได้บ่อยๆเลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 แล้วการนวดตาล่ะคะ รักษาต้อหินได้จริงหรือไม่คะ อันนี้ก็ผิดอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่าการนวดตาจะทำให้ความดันลูกตาเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ความดันลูกตาที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วขนาดนั้น จะทำให้อาการต้อหินเป็นรุนแรงขึ้นต่างหากค่ะ ข้อ 4 อันนี้สงสัยกันมามากเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วมันมีวิตามินอะไรที่ช่วยรักษาภาวะต้อหินได้บ้างไหมคะเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าในทางการแพทย์ปัจจุบันยังไม่พบวิตามินหรืออาหารเสริมชนิดใดที่ช่วยรักษาภาวะต้อหินได้นะคะ การรักษาต้อหินที่ดีที่สุดคือการมาตรวจพบตั้งแต่แรกๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีภาวะเสี่ยง ควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจให้เจออย่างรวดเร็ว และแนะนำมาตรวจซ้ำปีละ1ครั้ง ทีนี้คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครบ้างที่เป็นภาวะเสี่ยง ไปดูกันต่อเลยค่ะ ชมรมต้อหินแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้บอกไว้ว่ากลุ่มเสี่ยงของคนที่เป็นต้อหินได้แก่ คนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป คนที่มีญาติสายตรงเป็นต้อหิน คนที่มีสายตาสั้นหรือสายตายาวมากๆ คนที่เคยมีอุบัติเหตุทางตา เช่นโดนกระทบกระแทกตา หรือว่าคนที่มีประวัติการใช้ยาสเตียรอยด์เป็นประจำค่ะ ถ้าใครที่มีอาการดังต่อไปนี้ แนะนำว่าให้รีบมาตรวจคัดกรองต้อหินแต่เนิ่นๆกันนะคะ ข้อ 5 ข้อสุดท้าย ต้อหินเป็นแล้วตาบอดเลย ไม่มีทางรักษาได้เลยเหรอคะ อันนี้ถูกแค่ส่วนเดียวนะคะ เป็นต้อหินไม่จำเป็นต้องตาบอดก็ได้ค่ะ การเป็นต้อหินในระยะแรกๆ จะเป็นจากขอบตาก่อนนะคะ แรกๆเราจะเห็นภาพเหมือนรูปด้านบนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเหมือนคนปกติเลย แต่ถ้าเราชะล่าใจไม่รักษา ปล่อยให้อาการเป็นในระยะรุนแรงมากๆ สุดท้ายเราจะเห็นภาพเป็นด่างรูปร่างค่ะ จะเห็นว่าหมวกเขาค่อยๆหายไปแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามารักษาแต่เนิ่นๆ ไม่จำเป็นต้องตาบอดค่ะ รวมทั้งปัจจุบันการรักษาต้อหินมีให้เลือกหลากหลายวิธี ทั้งหยอดยา เลเซอร์ ผ่าตัด เพื่อมุ่งเน้นจะควบคุมโรคไม่ให้นำไปสู่ภาวะสุดท้ายคือระยะที่ทำให้ตาบอดค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปที่จบไปจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจ และก็ช่วยไขข้อข้องใจให้คนที่สงสัยว่าต้อหินคืออะไรเอ่ยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกไว้ว่า อย่าลืมพาคนที่คุณรัก พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาคัดกรองต้อหินกันนะคะ ขอบคุณค่ะ